สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวรีวิวแบบไม่มีสปอยของหนัง Guardian of the Galaxy ภาค 3 นั่นเอง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง Marvel ประเทศไทยนะครับที่ให้โอกาสได้ไปดูในรอบสื่อมวลชนมานะครับผมก็ไปดูกันมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เองเนี่ยจริงๆก็อัดตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ แต่เราเอามาลงในวันพุธเนี่ยจะได้ลงพร้อมกับที่ทุกคนไปดูนั่นเอง แต่เดี๋ยววันนี้ผมก็ว่าผมจะไปดูอีกรอบนะครับ จะได้แบบเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆที่เราพลาดไปเนาะเพราะว่าดูรอบแรกเนี่ยเราก็เน้นความบันเทิงไม่ได้เน้นเก็บรายละเอียดอะไรเท่าไหร่ แล้วก็บอกเลยว่า Guardian ภาค 3 เนี่ยนะครับผมโอ้โหทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ แต่ถามว่า perfect ไหมเนี่ยผมก็คงต้องตอบตรงๆว่ามันอาจจะยังไม่ได้ perfect อะไร แต่ก็ถือได้ว่าเป็นการปิดไตรภาคที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยครับ อ่ะ เรามาเริ่มคุยกันดีกว่าว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้บ้าง เอาแบบที่เราจะไม่ไปแตะเนื้อหาของมัน อย่างแรกเลยนะครับผม ก่อนที่คุณจะไปดูเรื่องนี้เนี่ย ผมคิดว่าคุณจำเป็นจะต้องดู Guardian เรื่องอื่นมาก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้รับอรรถรสที่สนุกเต็มที่ แต่โดยรวมแล้วอ่ะมันก็ยังได้รับอรรถรสนะ ถ้าคุณไม่ได้รู้เรื่องอะไรมาเลยอ่ะ เพราะว่าหนังเองอ่ะมันไม่ได้โฟกัสอะไรประเด็นที่แบบว่าต้องเป็นเนื้อเรื่องต่อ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 กันมากขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้มีประเด็นที่เครียดอะไรขนาดนั้นนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยมีประเด็นที่จริงจังอยู่บ้าง แต่ด้วยความอารมณ์ขันของหนังอ่ะที่มันจะเป็นเหมือน signature เป็นเหมือนลายเซ็นของหนัง Guardian of the Galaxy อยู่แล้วอ่ะก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบรู้อะไรมาเยอะ เราสนุกไปกับหนังได้ คือเราสามารถสนุกได้หลายแบบไง บางคนมาดูเพื่อความฮาอย่างเดียวเนี่ยก็ได้ มาดูความฮากับความมันก็ได้ หรือว่าจะมาเอาเนื้อเรื่องด้วยก็ได้ จะมาเอาความเครียดด้วยก็ได้ มันมีทุกอารมณ์เลย แล้วก็ด้วยความที่มีทุกอารมณ์เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนละกัน เพราะว่าพอมันต้องใส่ทุกอย่างลงไปเนี่ยต้องกระจายบทแต่ละตัวละครด้วยถูกไหมเพราะว่า Guardian มีหลายคนน่ะหนึ่งเลยการกระจายบททำได้ดีมากๆ แต่ถ้าหลายๆคนเนี่ยอยากจะไปดูแบบแค่ตัวละครเดียวที่มันเด่นๆออกมาเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีแบบนั้น เพราะว่าเขาต้องแบ่งบทออกมานะครับ แต่บอกไว้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้moment ที่เฉิดฉายของตัวเองอย่างแน่นอน แล้วก็สิ่งที่มีตลอดเรื่องราวเลยก็คืออารมณ์ขันนะครับ ตลกทั้งเรื่องแล้วก็เป็นมุกที่ขำอ่ะขำกันลั่นโรงอ่ะคือแบบดูแล้วมีความสุขกับหนังเรื่องนี้ประเด็นเครียดเนี่ยก็มีอยู่บ้าง แต่อาจจะไม่ได้ลงน้ำหนักเท่าไหร่ หรือผมเองอาจจะไม่ได้โฟกัสไปที่มันเยอะ เพราะว่าโดยรวมเนี่ยพอดูแล้วเราโฟกัสไปที่เรื่องตลก เรื่องสนุก เรื่องอารมณ์ขัน หรือว่าการดีไซน์ฉาก การออกแบบ visual อะไรต่างๆซะมากกว่า สิ่งที่เป็นจุดอ่อนสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับผมเองเนี่ยนะครับ ถ้าให้พูดกันตรงๆเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าผมยังไม่ค่อยโดนใจกับตัวร้ายอย่าง High Evolutionary เท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันก็มีฉากที่ถูกตัดออกไป แล้วก็รวมไปถึงด้วยความที่หนังมันเป็นหนังส่งท้าย Guardian ถูกปะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันต้องแบบว่าทำทุกอย่างให้มันจบอะมันทำให้เวลา Screen Time ของตัวร้ายอ่ะน้อยลงนะครับแถมยังมีเรื่องราวของอดัมวอร์ล็อกเข้ามาอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นเองอ่ะมันก็ยิ่งทำให้เรื่องราวของ High Evolutionary อ่ะถูกหั่นออกไปเยอะนะครับผมทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้ผูกพันกับตัวละครตัวร้ายนี้เท่าไหร่เรายังไม่ได้รู้สึกถึงสิ่งที่มันต้องการเรายังไม่ได้แบบอินไปกับตัวละครของมันอะไรแบบนี้แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างขโมยซีนมากๆเลยก็คืออดัมวอร์ล็อกตรงนี้เองผมก็ว่าโอเคนะแต่ถ้าให้ผมเลือกเองอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเป็นผมเองอ่ะผมอาจจะเลือกแค่คนใดคนหนึ่งจะมีอดัมวอร์ล็อกก็มีไปเลยหรือว่าถ้าไม่มีอดัมวอร์ล็อกเนี่ยก็ไปใส่ High Evolutionary เต็มๆไปเลยนะครับคือแบบว่ารู้สึกว่า2ตัวนี้แย่งบทกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าต้องแย่งเวลา Screen Time กันถูกไหม Guardian เองเนี่ยก็ต้องแบ่งเวลา Screen Time กันเยอะแล้วต้องมาใส่อดัมเข้าไปหรือว่าต้องมาแบ่งกับ High Evolutionary อีกก็ทำให้เวลา Screen Time แต่ละตัวมันน้อยนะครับทำให้ตัวละครใหม่ๆที่เราไม่ได้รู้จักอะไรอ่ะไม่ได้มีเวลาให้เราผูกพันกับมันเยอะแต่อย่าง Guardian เนี่ยเราเข้าใจได้เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยเรารู้จักกันมาอยู่แล้วถูกไหมหลายเรื่องแล้วไม่ว่าจะเป็นหนัง Guardian หรือในหนัง Avenger เองก็ตามก็ออกมากันแล้วถูกป่ะเพราะฉะนั้นเองอ่ะเราผูกพันกับตัวละครเหล่านี้อยู่แล้วเรามาดูแบบช่วงเวลาที่พวกเขาเฉิดฉายแต่อย่างแบบ High Evolutionary อ่ะออกมาแบบสั้นมากก็เลยรู้สึกว่าอยากให้มันออกมาเยอะกว่านี้แล้วกันนะครับหรือเพิ่มบทไปสัก20นาทีเนี่ยก็คงจะเป็นอะไรที่ทำให้เราผูกพันกับตัวละครตัวร้ายตัวนี้ได้มากขึ้นและนี่ก็คงจะเป็นการรีวิวแบบไม่มีสปอยแล้วกันนะครับโดยรวมเนี่ยจุดแข็งของหนังเรื่องนี้คือการแบ่งบทออกมาได้ดีมากๆทุกตัวได้มีเวลาเฉิดฉายของตัวเองแล้วก็มีอารมณ์ขันตลอดเรื่องราวมีเรื่องราวเครียดบ้างแต่อาจจะไม่ได้อินเครียดสุดอะไรขนาดนั้นโดยรวมก็คือเก็บ signature เก็บลายเซ็นของ Guardian เอาไว้นั่นก็คือความตลกขบขันแบบที่เราคาดไม่ถึงนั่นเองครับโดยรวมเนี่ยทำออกมามีความสุขและดูออกมาขำทั้งเรื่องเลยถ้าผมจะให้คะแนนเนี่ยนะครับผมจะให้อยู่ที่ 8.5 เต็ม 10 นะครับหลายๆคนอาจจะ hype ว่าโอ้โหนี่คือหนังที่ดีที่สุดหลังจาก Endgame มาเลยอันเนี้ยอาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวของใครบางคนแล้วกันแต่สำหรับผมเนี่ยหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ได้เป็นหนังที่ดีที่สุดหลังจาก Endgame แต่พูดไว้เลยว่าเป็นหนังที่ตลกที่สุดของ Marvel แล้วกันนะครับตลกแบบไม่ฝืดไม่ได้ตลกแบบรู้สึกว่ามันขัดใจแบบ Thor Love and Thunder อย่างเงี้ยมันก็จะมีช็อตตลกที่เราดูแล้วมันไม่ค่อยตลกเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้คือฮาแบบธรรมชาติเลยฮาทั้งเรื่องเลยแต่ถ้าเทียบผมก็ยังชอบ Eternal มากกว่าอยู่ดีอันนี้แล้วแต่คนละกันนะครับหรือว่า Black Panther ภาค 2 เนี่ยผมก็ชอบมากกว่าอยู่ดีนะแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับเรามาพูดกันถึงความรู้สึกหลังดูกันแบบจัดเต็มเลยดีกว่ายังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนกับรายการ Comic World Daily ไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ